สวัสดีครับ คลิปนี้ดูงานจากค่าย MOSHOWTOYS กันนะครับ ตัวนี้ falcon นะฮะเป็น character หุ่นยนต์จากเกม Mecha Break นะครับ ตัวนี้ผมสั่งซื้อมาจากเพจ TK Toy Online นะครับ ใครเล่นเกมนี้นะครับ แล้วชอบตัวนี้นะฮะ ก็ไปสั่งซื้อกันได้ที่เพจนะครับ ดูตัวกล่องกันนะครับสำหรับของใหม่มือหนึ่งนะครับ มันจะมีเป็นซีลพลาสติกนะครับคุมมานะครับทั้งกล่องเลยนะฮะ แล้วก็มันจะมีตรงนี้นะครับฝั่งนี้จะเขียนว่า MOSHOWTOYS นะครับแล้วก็เป็น Open นะฮะก็คือให้แกะจากตรงนี้นะครับ พอดึงตรงนี้นะครับ ตัวพลาสติกที่คลุมกล่องมาเนี่ยนะครับจะหลุดออกมาด้วยนี่นะครับก็คือเป็นวิธีฉีกนะครับนี่ สำหรับงาน MOSHOWTOYS นะครับเขาจะมีเป็นโลโก้นะครับเป็นสติกเกอร์วงกลมแบบนี้นะครับแปะมานะครับทั้งสองฝั่งนะครับนี่ ของใหม่มือหนึ่งนะครับต้องแปะสติกเกอร์มาแบบนี้นะฮะนี่นะครับแปะแนบสนิทเลย ทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็จะมีเป็นสติกเกอร์นะครับโฮโลแกรมนี่นะฮะ ในกล่องนะครับจะมีอุปกรณ์มาตามนี้นะฮะก็จะเป็นตัวงานนะครับเขาจะซ้อนมานะครับใส่ถาดพลาสติกใสมานะครับ2ถาดนะครับแบบนี้แล้วก็จะเป็นใบรับประกันนะครับ1ใบ นี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดการประกันนะฮะนี่ แล้วก็จะมีเป็นเล่มคู่มือนะครับ1เล่ม ในส่วนคู่มือนะครับเปิดมาหน้าแรกนะครับก็จะเป็นข้อมูลของตัวหุ่นนะครับนี่แล้วก็จะเป็น part list นะครับจะบอกว่ามีชิ้นส่วนไหนมาบ้างนะครับก็เช็คจากตรงนี้ก็ได้นะครับเผื่อไม่ครบอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็จะเป็นบอกวิธีการขยับนะครับสามารถขยับหันซ้ายหันขวาเงยหน้าก้มหน้าได้นะครับแล้วก็จะบอกวิธีการใส่ถ่านนะครับตัวนี้ใช้เป็นเบอร์ AG1 นะครับ2ก้อนนะครับสำหรับค่ายโมโชเนี่ยนะครับเขาจะไม่ได้แถมถ่านนะครับต้องไปซื้อถ่านใส่เอาเองแล้วก็จะเป็นเปิดด้วยระบบแม่เหล็กนะครับใช้ชิ้นนี้ในการเปิดไฟนะครับนี่แล้วก็จะบอก จุดขยับต่างๆนะครับว่าการยกขาต้องหลบชิ้นไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะครับยกขาขยับขาขยับข้อเท้าอะไรประมาณนี้นะครับการติด backpack ของเขาตัวนี้มี backpack นะครับนี่ ในเกมตัวนี้มันบินได้นะครับมันก็จะมี backpack เฟี้ยวๆหน่อยนะครับมีอาวุธมีปืนนะครับปืนรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่นะครับแล้วก็จะมีเป็นฐานให้นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของข้อมูลเกมแล้วนะครับนี่จะเป็นฉากนะครับผมก็คุ้นๆอยู่บางฉากนะครับคือเล่นอยู่เหมือนกันเกมนี้นะฮะนี่ประมาณนี้ฮะดูในส่วนตัวหุ่นนะครับตัวหุ่นเนี่ยเขาจะใส่มาในห่อพลาสติกนะครับแบบนี้นะฮะจะมีเป็นกันชื้นนะฮะมาให้1ซองนะครับนี่แล้วก็ตัวหุ่นเนี่ยน้ำหนักผมรู้สึกว่าน้ำหนักเขาค่อนข้างจะเบานะครับมันเป็นหุ่นสเกล1:100นะครับแล้วก็ค่ายนี้ส่วนใหญ่จะมีเป็นพวกชิ้น die-cast นะครับตามโครงนะครับชิ้นส่วนต่างๆแต่ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะมีไม่เยอะนะครับน้ำหนักค่อนข้างเบาถ้าเทียบกับ1:100เหมือนกันนะครับเนี่ยอย่างทาเคดะเนี่ยรู้สึกว่าทาเคดะจะน้ำหนักเยอะกว่า นะครับแล้วก็ในส่วนของจริงๆมันไม่ใช่ประเด็นใหญ่นะไอในส่วนของน้ำหนักนะครับมันแค่รู้สึกว่าน้ำหนักมันเบานะฮะแล้วก็ในส่วนของ part ต่างๆเนี่ย part เกาะด้านนอกเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับเนี่ย แล้วก็สีหลักของตัวหุ่นนะครับก็จะเป็นสีขาวนะครับแล้วก็จะมีเป็นตัดสีฟ้ามานะครับเป็นสีทองนะครับแล้วก็จะเป็นสีฟ้านี่แบบนี้นะครับแล้วโครงข้างในเนี่ยสีหลายๆจุดนะครับทำออกมาเป็นเหมือนลักษณะของหุ่นเหล็กนะครับนี่เป็นโครงหุ่นยนต์อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าไม่ใช่เหล็กทุกจุดนะครับหมายถึงโครงต่างๆเนี่ยมันก็จะมีทั้งเหล็กทั้งพลาสติกนะครับปะปนกันไปพวกข้อพับอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้คือผมเดาไม่ถูกเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะจับดูก็คงมีเหล็กบ้างแหละนะครับแต่ว่าไม่เยอะนะครับไม่เยอะเท่าพวกสเกล1:72นะครับพวกนั้นตัวจะหนักๆเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้รู้สึกว่าเบามากเฉพาะแค่ body ของเขาเนี่ยนะฮะแล้วก็ part ต่างๆเนี่ยนะครับเวลาจะขยับจัดท่าอาจจะต้องดูนะครับว่ามันขยับได้ประมาณไหนนะครับเพราะว่ามันมีจุดขยับซ่อนอยู่เยอะเหมือนกันสำหรับตัวนี้นะฮะเนี่ยอย่างตรงเนี้ย อันนี้คือเป็นจุดที่ต้องระวังนะในการเล่นเนี่ยเวลาเราจับสมมติจับข้างหลังเนี่ยแล้วพลาดไปโดนไปบีบแรงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยแหลมบางนะครับแล้วก็พวก part ตรงนี้อีกเนี่ย มีจุดระวังหลายจุดนะครับมันไม่เหมาะจะมาขยับจัดท่าเล่นบ่อยๆนะครับเหมือนแบบว่าขยับครั้งเดียวแล้วตั้งโชว์ไว้น่าจะดีกว่าเนี่ยดูดิเนี่ยจุดแหลมๆคมๆบางๆเป็น part พลาสติก นี่นะครับ เนี่ยนะฮะนี่ ขาเล็กมากเลยเท้าเล็กมากเลย นี่ประมาณนี้ สำหรับ body ตัวหุ่นนะฮะสำหรับการใส่ถ่านของตัวนี้นะครับผมแนะนำให้ถอดหัวมาแบบนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยใส่ตามคู่มือนะครับคือเปิดชิ้นด้านหลังออกมานะครับแล้วจะใส่ง่ายกว่านะฮะผมจะใช้เป็นถ่านเบอร์LR 621นะครับนี่เป็นเบอร์นี้ครับใส่ได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็ นี่ผมใส่แล้วก็เปิดไฟไว้แล้วนะครับไฟมันจะเล็กหน่อยนะฮะจะถ่ายค่อนข้างยากผมก็เลยให้ดูเป็นไฟ step เดียวนะครับมันจะเป็น2 step นะไฟของตัวนี้นะครับเป็นติดแช่แบบนี้นะครับกับ ติดแล้วก็ค่อยๆหรี่ขึ้นมานะครับนี่ ที่ส่วนหัวนะครับมันจะมีเป็นชิ้นเขานะผมเรียกชิ้นเขาแล้วกันมันจะมีให้เลือก2แบบนะครับเป็นแบบนี้นะฮะเขาตรง นะครับเขาเดียวแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับที่เป็นเขาแบบนี้ ทีนี้มาดูในส่วนของ backpack นะครับหรือว่าตามคู่มือเนี่ยเขาจะเรียกว่า jetpack นะฮะมันก็จะมีเป็นชิ้นโครงนะครับที่สำหรับติดเข้าไปที่ด้านหลังของตัวหุ่นเป็นชิ้นนี้แยกมานะครับอยู่ในกล่องนะครับเราก็เอาชิ้นส่วนนะครับมาติดตามคู่มือเลยอันนี้ผมลองติดเข้าไปข้างหนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าติดหน้ากล้องเนี่ยมันจะลำบากนิดนึงนะฮะนี่ ประกอบปีกเสร็จนะครับจะได้ทรงแบบนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับลองเทียบกับท่อนแขนดูนี่ แต่ว่าน้ำหนักไม่เยอะนะครับน้ำหนักเบาสำหรับ part ปีกนะครับทั้งสองข้างนะฮะมันสามารถแยกออกมาจากกันได้นะครับ นี่ ก็จะเห็นเป็นจรวดอยู่ข้างในนะฮะ เวลาแยกออกจากกันเนี่ยนะครับก็ระวังนิดหนึ่งนะครับค่อยๆง้างออกมาวิธีติดปีกนะครับก็มันจะมีช่องอยู่ตรงนี้นะครับดึงขึ้นนะฮะนี่ อย่างนี้นะฮะแล้วก็เอามาติดนะครับ นี่ ก็แน่นหนาดีนะฮะ ติด part กระโปรงหลังเข้าไปอีกชิ้นหนึ่งนะฮะก็ครบแล้วนะฮะนี่นะครับก็น่าจะได้ทรงประมาณนี้แหละ นี่นะครับก็เป็นหุ่นที่โอ้โหดูดิ ดูอลังการมากแต่ว่า จะจัดท่ายังไงให้สวยนะครับเวลาตั้งโชว์หรือว่าถ่ายรูปเล่นเนี่ย ปีกมันมาแบบทรงเนี้ยลองติด part อุปกรณ์ครบทั้งตัวนะครับนี่นะฮะได้ทรงแบบนี้เลยนะครับในส่วนของ part มือเนี่ยนะครับเขาจะมีมือมาให้เปลี่ยนอีก3แบบนะครับลองเลือกดูแล้วกันนะครับที่ใส่อยู่เนี่ยเป็นมือที่ถืออาวุธนะครับก็สามารถถือปืนได้นะครับปกติเลยแขนไม่ตกนะครับตัวปืนเนี่ยจะให้มาคู่หนึ่งนะครับมันก็น้ำหนักไม่เยอะนะครับสามารถถือได้แล้วก็สามารถขยับได้แบบนี้ เอาด้ามปืนเนี่ยยัดเข้าไปในมือได้ง่ายๆนะครับก็คือขยับตรงนี้มานะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีฐานมาให้ด้วยนะครับตัวนี้ผมแนะนำให้ยืนบนฐานนะครับมันจะสวยเฟี้ยวฟ้าวมากอย่าไปยืนบนพื้น2ขาตั้งโชว์นะครับไม่สวยเสีย character หุ่นมากตอนแรกเนี่ยที่เปิดกล่องมาผมเห็นตัวหุ่นโหเก้งก้างว่ะดูแบบมันจะสวยไหมจะชอบไหมคิดในใจเดี๋ยวขายต่อดีกว่าตอนนี้ไม่แล้วนะครับ ลองต่อ part ต่างๆให้ครบนะครับ part jetpack เนี่ยนะครับมันทำให้ตัวหุ่นดูเฟี้ยวมากนะครับหุ่นดูแบบดูเฟี้ยวฟ้าวมากในเกมเนี่ยมัน character เขามันคือตัวป่วนนะครับตัวป่วนในสนามรบเลยนะฮะแล้วมันก็จะได้แบบทรงประมาณนี้นะครับทรงเฟี้ยวมากยืนบนฐานนะครับตั้งโชว์สวยมากนะครับก็น่าจะได้ประมาณอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมลองให้ดูนี่นะครับ part ต่างๆนะครับไม่มีหลุดร่วงง่ายนะครับตามสไตล์ของ MOSHOW นะครับนี่ไม่มี part ไหนหลุดเลยนะนี่ คือดีเลยนะฮะตัวนี้ฮะสรุปนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะตัวงานคุณภาพดีตามมาตรฐานของ MOSHOW นะครับสำหรับคนที่เล่นเกม Mecha Break นะครับผมว่าน่าจะชอบนะครับตอนแรกเนี่ยตัวนี้ผมเฉยๆนะแต่ว่าพอไปเล่นเกมเนี่ยแล้วใช้ตัวนี้นะครับก็รู้สึกชอบขึ้นมาเลยอยากได้มากนะครับแล้วก็ทาง MOSHOW นะครับเขาจะผลิต character จากเกมนี้อีก2ตัวนะครับทำออกมาขายนะครับสาวกเตรียมเก็บตังค์รอได้เลยนะฮะส่วนใครดูคลิปนี้แล้วสนใจนะครับก็ทักไปสอบถามราคานะฮะที่เพจ TK ออนไลน์นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ